สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้อยู่กลางทะเลเด้อ มาตกปลา ว่าสิมาตกปลามัคเคเรล ปลาซาบะ แต่ว่ามันบ่มี ได้ปลาทอดแทนจ้า มาชมบรรยากาศตกปลา ท่าฝนเด้อ เรือก็บ่มีหลังคา <laughs> ฝนกะตก ปลากะตก หย่อนลงปุ๊บก็ได้ปั๊บ มา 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 มาชมนำกันเลยเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลคนไกลบ้านคนนี้เด้อจ้า มา มา มาตกปลานำกันจ้า ไปตกปลานำกันเลยจ้า
ปล่อยมันใหญ่
นี่จ้า ครอบครัว ครอบครัว มากับคู่สะใภ้คนโคราช โคราชบ้านเอง
โคราชบ้านเอง มาแล้วนู่นน่ะ จ้า เต็มหน้าจอแล้ว
ถ่าชมเด้อ ถ่าชมเด้อจ้า โอ้ย ได้ละ ได้ละ
ตกปุ๊บได้ปั๊บ
หย่อนปุ๊บได้ปั๊บ โอ้ย ทางนั้นก็ได้ เอ้า ทางนี้ก็ได้ เอา เอา ดึง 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 <laughs> ว่าฟิช โอ้ย ทอส ทอส โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อ้า ฝนกะตก เรือก็บ่มีหลังคา ได้แล้วตัวแรก มาเริ่มแซนุ โอ้ย ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย
โอ้
ย ทางนี้กับปลาทอดคือกัน <laughs> สองโตเลยอันนี้ โอ้ย นี่ โอ้ย ตกแข่งฝน
ตัวน้อยไม่เอา
โอ้ย ตัวเล็กไม่เอา เอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่
กระมัง ยัดไปไหม
ฝนกะตก ตัวน้อยเอาไว้มันใหญ่ โอ้ย ตัวมันใหญ่อันนี้ โอ้ย หย่อนต่อ หย่อนต่อพี่น้อง หย่อนต่อ หย่อนต่อ แล้วพี่น้องได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว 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 โอ้ย เบิ่งคนดึงเบ็ด
สู่เขาป่า
คือสิโตใหญ่ โอ้
แต่ตัวมันบ่ใหญ่
สองโตแต่บ่ใหญ่พี่น้องเดนี่ เห็นบ่
ปล่อยคืน
ปล่อยคืนไม่เอา เอาตัวใหญ่ หาฟิสเอียน
Oi, det var en svær som bett på, tror jeg.
ขึ้นมาแล้ว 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 ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ย นี่ได้แล้วพี่น้อง นี่นะคะ คะ
Ja.
เดี๋ยว นี่ก็บ่น้อยปานใด ฝนตก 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 โตแล้วเด้อทาง
นี่ขึ้นไปวางไว้บนนู่น
โอ้ย ได้อีกแล้ว อันนี้บ่แม่นตัวใหญ่ซะบ่ เบิ่งแต่ท่าดึง เบิ่งท่าดึงเบ็ด ฝนกะตกพี่น้อง บรรยากาศฝนตกได้
ตัวนี้น่าจะใหญ่
บรรยากาศฝนตกเด้อ แต่ก็พากันมาตกปลา โอ้ย ทางนี้ก็ได้ <laughs> จักสิไปทางใดเนาะ ทางนี้ก็ได้คือกัน โอ้ย ตัวนี้
ปลา สี่ตัว
ขึ้นมาจากตัวนี้พี่น้อง บอกหนู หนึ่ง สอง สาม <laughs> ป๊า เป็นพวงเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ ป๊า พี่น้องบอกหนู
Du har den nå, eller?
เดี๋ยว ป๊า เบิ่งในผู้เป็นพวง ยกขึ้นมาเบิ่งก่อนพี่เพชร ป๊า เบิ่งหนูสี่โต ป๊า เอาออกแล้วตัวนึง เอาตัวใหญ่ๆ พี่เพน โอ้ย เบิ่งหนูผู้พี่น้อง ผู้ สะออน สะออน ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ตูนไหม โอ้ย เป็นพวง เป็นพวงขึ้นมาเด้อ สะออน สะออน ออนหาฟิช โอ้ย นายอีกแก ได้อีกแล้วพี่น้อง แต่โตน้อยบ่เอาดอกพี่น้อง สิถ้าเอาโตใหญ่ นี่
Slipp ut.
Ja. Ja, kan ta.
Så ta
Ja.
Så liten.
Nei, ikke liten.
Ikke liten. Jo, den er liten. Det var
โอเค kan ta ut. Ja, ปล่อย ถ้าตัวน้อยก็บ่เอา
ออกให้
ได้แล้ว ได้แล้ว สาวโคราชได้แล้ว สาวโคราช ตัวน้อยหรือตัวใหญ่มาลุ้นกัน
เพราะว่าเบ็ดบ่กลมสิตัวน้อย น่ะ Ja, men det er liten น่ะ เฮ้ย มักกะเลียว
มักกะเลียวบ่
Ja, มักกะเลียว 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 มักกะเลียว
ปลาซาบะ ปลาซาบะ
มักกะเลียว มักกะเลียว
ตัวน้อย สองตัว ปลามาคะเร็ว
Sin, darling.
ปลาซิน โอ้ย ปลาแซบปลาแซบโอ้ปลาซินบ่แม่นปลา
Sin, sin.
มะคะเร็วปลาแซบปลาแซบ
อันนี้ปลาแสบเด้อนี่
ปลาแซบมามามาสิตกเด้อบัดนี้ <laughs> เมื่อกี้นี่สามีตกบัดนี้เจ้าของสิตกแล้วสิได้ปลาสิมานอยู่บ่มาลุ้นนำกันเด้อจ้า
สวมยิบผ่ามาให้เยียบคืนเด้อ
มาลุ้นนำกัน มาลุ้นซอยสาวสกลเด้อว่าสีได้บ่
ตั้งนี้ก็ได้แล้ว50เนาะ
Mm.
อ๋อสาวโคราชได้ปลาแล้วไปเบิ่งนู้ค่ะฟีดปลาแฟนนู้ค่ะ
Kanskje ikke stund for liten.
Mer sild, kanskje.
Ja. Ikke tung for suppe kan.
หยุดสต็อป
โอ้
<laughs> Blek.
Hva heter det?
Bleke.
เอาทิมมาพี่
Du har den lille der òg.
มาคาเร็ว
ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว อุ้ย
อะไร
เป็นพวงเลย
มาคาเร็วเหรอ
พวงแล้วพวงโอ้ยมาแม่นี่มาแม่นี่มาแล้ว
Makrell.
โอ้โต
<laughs> Går en onkel.
เอ็ นดูเทรนเดี๋ยวละแฟนอ้าวหมดละ
มันเริ่มมาแล้ว
นี่
โอ้โอ้จะได้แต่ยังตัวเล็กอยู่
โอ้ตัวเล็กเลย ดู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 เป็นพวงเลย
Bare smått, vet du.
แต่มันยังเล็กอยู่
ไปทำประตูสมผมไปทำประตู
สามีสิตกเด้อบัดนี้เปลี่ยนกันตกจ้า สิได้ป่าอย่างรุ่นๆกันโอ้ยได้แล้ว
Makrell.
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยปลามัก
Makrell.
แล้ว
เร็วอุ้ยหาสตูล
Litt større enn i hvert fall.
เออ ได้สองโต๊ะสองโต๊ะมักเร็ว
ง่ายตัวนี้เริ่มมาแล้วนะ
เริ่มมาแล้วตกอีกตกอีกตกอีกสิได้ปลายังโอ้ยลุงก็ได้แล้วลุงก็ได้แล้ว <laughs> ลุงก็ได้แล้วโอ้ยมักเร็ว <laughs> โมเมนต์สมอโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ตัวโอ้ยเอาทางนี้ก็ได้อีกเอา <laughs> อ๋ออุ้ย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 
มันยังเยอะ
โอ้ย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 วังนะพี่น้อง โอ้ย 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 ลุ้นต่อ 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 ลมกะลม โอ้ย ได้อีกแล้ว ได้สามตัว ลุงก็ได้เหมือนกัน โอ้ย เบิ่งนะ ปูปูปู
เร็ว
โอ้
นี่มากันเร็ว
โอ้ย เบิ่งนะปู เอาปลดเข้าไป ปลดเข้าไป หาฟิสโอ๊ต โอ้ย ลุงเพิ่นได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้ว
Ikke stor.
Ikke stor. ปลาอะไร ปลาอะไร ลุ้นกัน ลุ้นกัน เออ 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 พี่เพนก็ได้ปลาเหรอ โอ้ย ปลาโทส อันนี้ปลาโทส
Stor torsk.
ปลาทางนี้เด้อ เบิ่งทางนี้ต่อเด้อ ทางนั้นได้สองตัว ทางนี้ปลา ถ้าดึงเบ็ดเป็นตาสิตัวใหญ่ มาแล้วปอ เป็นพวงเลย จักโต สองโต <laughs> ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ย โอ้ย นี่พี่น้องเห็นปะ ได้สองตัว สองตัว นี่ ปลาโทส ได้ทั้งปลาโทส ปลามัคเคเรลก็ได้ อ้าว ตัวน้อยเพิ่นก็บ่เอาเด้อ
มันบ่มีเนี่ย
ปล่อย เอาตัวใหญ่
นี่จะคุ้น
ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ เดียน อุ้ย ปลายังลุงได้อีกแล้ว ปลายังบัดนี้ ลุ้น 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 อะ ดูฮาฟิส
Jo.
โอ้ย เอา เอาบัดนี้ โอ้ย ปลาโทส ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย เอาทางนี้ก็ได้ เอาสามีข่อยก็ได้คือกัน ค่ะ ลุ้นเด้อ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่
Oi.
โอ้ย นี่
Ja, det tåler bare sitte
นี่ ถ้าเบิ่งสามีสิได้ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาฟิส โทส โทส วู้ โทส ก็ไม่ใหญ่เหมือนพี่เพนได้ตอนแรก นี่มาแล้ว แซ่ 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 นี่ได้แล้ว สามีได้แล้ว ตัวใหญ่อยู่ อุ้ย ลุ้นต่ออีก ลุ้นต่ออีกจ้า อีกแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ได้อีกแล้วนี่ สองโตพู้น
ข่อยบ่เอา
มันก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะ นี่
ทำ
อุ้ย เอาแต่ตัวใหญ่ๆ เพิ่นนี้เอาแต่ตัวใหญ่ๆ จ้า มีแต่ปลาโทสบัดนี้ ว่างนี้ตกได้แต่ปลาโทส ทางนี้ก็ได้ปลาอีกแล้ว อุ้ย small บ่เอาบ่เอาปล่อยทิ่ม ตัวน้อยบ่เอา เอาตัวใหญ่จ้า ลุ้นต่อลุ้นต่อ ตัวเล็กไม่เอา เอาตัวใหญ่ ลมแท้เนาะบัดนี้ โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว สามีได้แล้ว โอ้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  ได้ได้ได้ ปลายัง ปลายัง <laughs> ตรงนี้มีแต่ปลาทด รอลุ้นรอลุ้น ปลายัง ปลายัง โอ้ย ได้อีกแล้ว ดูดูปลา ปลา ปลา มันเยอะ มันเยอะ มันเยอะ
ปลาเยอะเกิน ปลาขึ้นมาโชว์
ดู มันลอยโชว์เลย <laughs> มันลอยโชว์เลย ไปแล้ว อุ้ย ได้แล้ว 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 มะคาเรล อุ้ย ปลาซาบะ ปลาซาบะ ปลามะคาเรล อุ้ย ลุง ลุง ลุงได้แล้ว สามีก็ได้ เอา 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 เอา
ได้แล้ววันนี้
โอ้ย ฮู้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 
<laughs>
ทางนี้ก็ได้คือกัน เอา เอาจักโต โอ้ย สามสี่โต โอ้ย โอ้โห
เล่นน้ำ
เล่นน้ำค่ะ เล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำค่ะ
โอ้ย โห ทางนี้ก็ได้อีกแล้ว อ่ะ แข่งกัน <laughs> โอ้ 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 เดี๋ยว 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 ก็ได้อีกแล้ว นี่ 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 โอ้ย เบิ่งนะผู้ เบิ่ง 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 เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> จักโต จักโต
สามตัว
โอ้ย เป็นพวงเลย อุ้ย ตัวใหญ่ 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 เอาขึ้น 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 โอ้ย เอา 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 หย่อนลงปุ๊บได้ปั๊บ
ปลามันก็
นี่คือปลามัคเคเรล หย่อนปุ๊บได้ปั๊บ อุ้ย small โอ๊ต เนี่ย ทางนี้ก็หย่อนปุ๊บก็ได้ปั๊บ โอ้ย เบิ่งนะผู้
Ja, มัน liten.
หย่อนปุ๊บได้ปั๊บ นี่คือปลามัคเคเรล โอ้ย
กี้เอ้ยกี้มาทำคลิปแล้ว สาวสี
โอ้ยทางนี้ก็หย่อนปุ๊บได้ปุ๊บอ่ะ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  โอ้ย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 หย่อนปุ๊บได้ปั๊บจ้านี่ ปลามะเคล
Ikke
นี่เต็น ลุดลุดลุด
Bare bare småmakrell.
อันนี้ก็ได้แล้ว
เย้
นี่เบิ่งเนี่ยหย่อนปุ๊บได้ปั๊บพูน เป็นพวงเลย
พันเบ็ดใครนี่ พันของใครนี่ของผัวด้วยนี่
ไม่รู้
พันเบ็ดใครนี่ พันของเจ้าของเองเหรอนี่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาลุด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 โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยตัวนี้ปุ๊โอ้ใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปไปไปโอ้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  ต่อหย่อนปุ๊บติดปั๊บ โอ้ยฝนกระตก หาแล้วโอ้ได้อีกแล้วหย่อนปุ๊บติดปั๊บนอนพี่น้อง เอาลุดซ้ำลุด ลุดโอ้ได้ตัวเดียวเลยลุด สิเต็มถังเลยเด้อ ทางนี้ก็ได้คือกัน <laughs> หย่อนปุ๊บก็ได้ปั๊บ
Det var den er jo begynner å få stor makrell, det er ikke bare plass i fryseren, vet du.
โอ้ยได้ตัวเดียวอันนี้ได้ตัวเดียว
Ja.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อนี่
โอ้ยทางนี้ก็ได้คือกันจักสิไปทางไหน ทางนี้ ว้า เป็นพวงเลยเห็นบ่ ว้าตัวใหญ่อยู่ได้นะจักตัวหนึ่งสองสามสี่ โอ้ยเอาลุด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 เอาบ่ทัน
ปล่อยรุดมันตกมา
เอาบ่ทัน ลุดซะ โอ้
มันหลายโพด
ยหลายโพดเอาบ่ทันนี่คือกัน ลุดซ้ำ เอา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  ทางนี้ก็ได้แล้วทางนี้ก็ได้สาวโคราชก็โอ้ยสู้บ่ถอย <laughs> สองตัวสองตัว โอ้ยลมแห้งแหง หย่อนปุ๊บติดปั๊บเห็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลมก็แห้งแทบบัดนี้ สามตัว สามตัว ได้แล้ว ทางนี้ได้แล้ว โอ้ย เบิ่งนะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย เป็นพวงเลย <laughs> โอ้ย เป็นพวงเลย เห็นบ่ ทางนั้นก็ได้คือกัน <laughs> ลมแฮงขนาดเลย ติดปั๊บใช่ไหม โอ้ย เป็นพวงเลยคุณ โอ้ย ทางพี้ก็ได้คือกัน ทางพี้ก็ได้ เบิ่งเนี่ยคุณ โอ้ เป็นพวงเลย
โอ้ย ตัวใหญ่
<laughs> เออ โอ้ย สะออน สะออน ทางนี้พักอยู่ <laughs> ปลามันหลาย เบิ่งแน่พู้น โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปลามันเขียวใหญ่ อุ้ย ถ้าเบิ่งได้แล้ว ได้แล้ว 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 ลุงได้แล้ว เป็นพวง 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 โอ้
เอ้ย เอาเดี๋ยวเต็มถังเลย
อุ้ย ได้แล้ว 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 ยอด ปลายัง ปลายัง มาลุ้น ลุ้น หลุดซ้ำ
ตัวนั้น
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
เด่น
ปลายัง ปลายัง มาลุ้น มาลุ้น โทษบ่
ตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ดอก เดี๋ยวมันต้อง
บอกไป ทางนี้ก็ได้คือกัน โอ๊ต ฮาฟิส
ตรงนี้ดงปลาโทษ ตรงนี้ดงปลา
อันนี้โทษ ปลาโทษ นี่ไง ปลาโทษ อุ้ย จักสิเบิ่งทางใดพี่น้อง จักสิให้เบิ่งทางใด ทางนี้ก็ได้คือกัน ปลาโทษ อุ้ย
ปลาขึ้นน้ำโชว์
โอ้ ปลาโทษ โทษ โทษ
ตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่
เบิ่งเนี่ยผู้ อ้าว ลอยไปแล้ว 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 มันหลายหลาย
มันขึ้นโชว์หลายหลาย
นั่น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  ลงไปแล้ว ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ตัวน้อย ตัวใหญ่ ตัวน้อย
โอ้ย นี่ ได้อีกแล้ว นี่ก็ได้เหมือนกัน ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ มาลุ้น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  อุ้ยได้สองตัวแต่ตัวน้อย
มันสมอภาษามันอยากลิง
นี่ นี่ก็ได้อีกแล้ว เอาสาวโคราชอุ้ยท่าดึงเบ็ดท่าดึงเบ็ด
คนชอบปูนเด้อ
โอ้ยท่าดึงเบ็ดเด้อเป็นตะตัวใหญ่ขนาดเลย
พูดได้เว่าเรียนด้วยนี่
โอ้ยเบิ่งท่าดึงเบ็ดเด้อ <laughs> เป็นตะตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยท่าลุ้นลุ้นลุ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โหตัวใหญ่อยู่ได้ ตัวใหญ่อยู่ได้เบิ่งเด้อผู้ตัวใหญ่อยู่เด้อ เอาเร็ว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 มันเกาะหาง โอ้ย
โอ๊ตเซ่
ตัวใหญ่
Røkten og surra inn.
ทางนี้ก็ได้คือกัน สามีก็ได้คือกัน อ้าว ทางนี้ค่ะปลาโทษทางนี้ มีทั้งปลาโทษปลามัคเคเรลเนาะ โอ้ ทางนี้ก็ได้อยู่ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โอ้ย นี่แซ่แซ่ my love แซ่นี่ได้ตัวใหญ่อยู่เด้อ <laughs> มีทั้งปลาโทษปลามัคเคเรลมือนี่อุ้ยจ้าสิเต็มถังแล้ว
Mer nå.
หา fisk
Stor fisk.
โอ้หย่อนลงก็ได้เลย เอาลุ้นลุ้นลุ้นเอาทางนี้ก็ได้อีก <laughs> สตูน <laughs> ถ่าลุ้นถ่าลุ้นถ่าลุ้น
Liten.
โอ้ยขึ้นมาแล้วนะสองตัวเลย
Stykker av det.
ทูตัวน้อยตัวน้อย <laughs> สองตัวเลย โอ้ทางนี้ได้ตัวหนึง
Opp den kan kassa.
ตัวน้อยเพิ่นก็ปล่อย ตัวน้อยปล่อยจ้า นี่ได้แล้วได้แล้ว
Liten. Liten fisk.
Liten fisk.
โอ๊ตกับฮาฟิส
เราทุกแผลมันไม่มีเนื้อ
โอ้ยสมอ ตัวน้อยตัวน้อยบ่เอาตัวน้อย ตัวน้อยบ่เอาตัวน้อย
มันบ่มีเนื้อดิสวน
ตัวน้อยบ่เอาปล่อยไปจ้า
มันใหญ่กว่า
อุ้ยอันนั้นก็ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่เอาปล่อย ได้อีกแล้วได้อีกแล้วสามีได้อีกแล้วสตูน
Ja, litt større kanskje. Litt større.
นี่ ยายายาได้แล้ว ยา
Så har den.
ยา ได้แล้วได้แล้วปลาโทษ สิเต็มถังแล้วเด้อสิเมื่อแล้ว มีทั้งปลามักคะเร็ว
Begynne å gjøre opp noe fisk.
อย่า ได้ปลาอีกแล้วได้ปลาอีกแล้วได้ปลาอีกแล้ว ได้ปลาอีกแล้วปลายังปลายัง ปลาโทษ <laughs> ยะ อุ้ยได้อีกแล้วจ้าปลาโทษจ้า ตรงนี้นะปลาโทส
ตรงปลา
<laughs> ฮะยายวินฮะ อุ้ยเต็มทางแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ จ้าปลาที่ตกได้มีทั้งปลาโทษปลามักคะเรวจ้า นี่ สาวสกลเต็มทางเลยเด้ออันนี้ของสาวโคราชเด้อเพิ่นเอาแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> นี่จ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตาม กดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อนี่เพิ่นได้อีกแล้วนี่ ฮาฟิส
เร็ว
ไปยังไปยังมาลุ้นมาลุ้น สิเมื่อเลยได้นี่สิเมื่อเลยได้ เขายังตกอีกอยู่ ปลาเนี่ย ปลาโทสอีก <laughs> โอ้ยนี่